แน่ใจเหรอว่าใต้พื้นบ้านของคุณไม่มีใครอยู่ เด็กหญิงคนหนึ่งบอกแม่ทุกวันว่าย่ายังอยู่ที่นั่น จนวันที่พวกเขาตัดสินใจขุดดู สิ่งที่พบกลับทำให้ทั้งหมู่บ้านไม่มีวันลืม เสียงนั้นยังคงดังขึ้นทุกคืน หรือบางทีย่าอาจยังไม่จากไปไหนเลย ยามค่ำคืนเงียบงัน ลมพัดลอดพื้นไม้เก่าเอียดอาด เสียงฝีเท้าเล็กๆของเด็กหญิงดังขึ้นทุกคืน แม่ย่าอยู่ใต้พื้นบ้าน แม่หันมามองพร้อมรอยยิ้มจางๆ พูดอะไรอีกแล้วลูกไม่มีใครอยู่ตรงนั้นหรอก แต่คืนนั้นเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากใต้พื้น ตึกตึก เหมือนมีคนเคาะไม้ช้าๆตามจังหวะหัวใจ กลิ่นอับชื้นเริ่มโชยมา แม่เริ่มขมวดคิ้วมองไปที่พื้นเก่าๆใต้เตียง เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยขึ้นจากข้างล่าง หนาวเหลือเกิน เด็กหญิงนั่งนิ่งจ้องพื้นด้วยดวงตากลมโต แม่ย่าหนาว น้ำเสียงสั่นเธอชี้นิ้วลงไปตรงจุดเดิม คืนนั้นทั้งบ้านไม่มีใครหลับ พอรุ่งเช้าทุกคนตัดสินใจขุด พลั่วกระทบพื้นไม้ เสียงดังสะท้อนในอากาศนิ่งๆ ฝุ่นปลิวฟุ้งกลิ่นดินเก่าลอยขึ้นมา ไม้เริ่มผุพังออกเป็นช่อง ใต้ช่องนั้นมีผ้าขาวมอมๆพันอยู่บางอย่าง มือของแม่สั่น เธอค่อยๆดึงผ้าออก ผ้าที่เคยขาวกลับเปื้อนน้ำตาแห้งเกรอะ ใต้ผ้านั้นมีบางสิ่งเย็นเฉียบ นิ่งสนิทแต่เหมือนยังอยู่ ลมหายใจของทุกคนหยุดพร้อมกัน เสียงของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง เบาแต่ชัด ย่าบอกว่าอย่าเปิดออกนะแม่ แม่ชะงักมือแข็งค้างกลางอากาศ เธอหันมามองหน้าลูกสาว ดวงตาเด็กหญิงไม่ไหวติงราวกับมองทะลุผืนดินลงไปอีก หนูได้ยินย่าพูดเหรอ แม่ถามเบาๆเสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ เด็กหญิงพยักหน้า ย่าบอกว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้วแม่ไม่ได้ยินเหรอ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดลอดขึ้นจากช่องพื้น กลิ่นเหมือนดอกไม้แห้งกับกลิ่นเน่าปะปนกัน ทุกคนขนลุกพร้อมกันโดยไม่รู้ตัว พ่อเดินเข้ามา ในมือถือไฟฉาย แสงไฟส่องลงไปในช่องนั้น สะท้อนวัตถุบางอย่างแวววาว เหมือนกระจกแต่ไม่ใช่กระจก มันคืออะไร พ่อพึมพำ เขาก้มลงอีกนิด แล้วจู่ๆไฟฉายก็ดับวูบ เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน จากใต้พื้นมีเสียงบางอย่างขยับ เหมือนผ้าถูกลากไปช้าๆ แล้วเสียงนั้นก็ค่อยๆดังขึ้น กลับบ้าน เด็กหญิงสะดุ้งเธอจับมือแม่แน่น ย่าบอกว่าอย่าดูต่อมันไม่ใช่ย่าคนเดิมแล้ว แม่ถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่ความอยากรู้มันแรงกว่าความกลัว เธอก้มลงอีกครั้ง ปลายนิ้วแตะผ้าที่พันสิ่งนั้นไว้ รู้สึกถึงความเย็นแปลกประหลาด เหมือนน้ำแข็งที่ยังมีชีพจร ผ้าค่อยๆถูกเปิดออก ทีละชั้น ทีละชั้น แสงไฟจากหน้าต่างลอดเข้ามากระทบสิ่งที่อยู่ข้างใน แม่ชะงัก ในดินนั้นมีกรอบรูปไม้เก่าคร่ำ ข้างในคือภาพของหญิงชรา แต่รอยยิ้มในภาพนั้นกำลังขยับ มุมปากของหญิงในรูปค่อยๆแย้มขึ้น ตาในรูปค่อยๆลืม เหมือนเธอรู้ว่าพวกเขามองอยู่ เด็กหญิงร้องให้น้ำตาไหลพราก หนูบอกแล้วย่าไม่ให้เปิด เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในห้อง เหมือนมาจากทุกทิศทาง ไม้พื้นเริ่มสั่นเบาๆใต้เท้า กลิ่นดินเปียกชื้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พ่อรีบคว้าลูกกับแม่ออกมา แต่ประตูบ้านกลับล็อกเองจากด้านใน ไฟในบ้านกระพริบ รูปหญิงชราหล่นลงพื้น แตกเป็นเสียง แต่ภาพนั้นยังติดอยู่ในกรอบ และดวงตาในรูปยังมองตามทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา แม่หอบหายใจแรง มือสั่นพยายามเปิดประตูอีกครั้ง แต่ลูกบิดเย็นเฉียบราวกับถูกแช่ในน้ำแข็ง มันเปิดไม่ออก เสียงพ่อแผ่วต่ำเขาใช้แรงดึงเต็มที่ ไม้บานประตูส่งเสียงครืดคราด แต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างกดไว้จากอีกด้าน แสงไฟในบ้านเริ่มสว่างวาบ แล้วดับลงพร้อมเสียงแตกเปรี้ย บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืดสนิท เด็กหญิงสะอื้น เสียงร้องไห้ของเธอก้องสะท้อนในบ้านเงียบ แม่ย่ากลับมาแล้ว ย่าจะพาเราไปอยู่ด้วย แม่หันขวับ ลูกพูดอะไร แต่ก่อนจะได้คำตอบ ลมเย็นจัดก็พัดวูบหนึ่ง ผ้าม่านปลิวแรงเหมือนถูกดึงจากด้านใน เงาดำปรากฏบนผนัง เป็นรูปร่างของหญิงแก่หลังค่อมผมยาวสยาย มือเหี่ยวย่นยื่นออกมา ราวกับจะคว้าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น เสียงกรอบแกรบจากพื้นไม้ดังขึ้น เหมือนมีใครกำลังคลานใต้พื้น เสียงนั้นใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พ่อคว้าไฟฉายอีกครั้งพยายามส่องไปยังช่องพื้น แสงไฟส่องผ่านฝุ่นและควันบางๆ เห็นเพียงเงาของมือ นิ้วเรียวยาวแต่บิดเบี้ยวกำลังคืบออกมาช้าๆ แม่ร้องเสียงหลง เธอรีบดึงลูกเข้ามากอดแน่น ไปอยู่ในห้องเร็ว แต่เด็กหญิงไม่ขยับ ดวงตาเธอเหม่อลอย ริมฝีปากเริ่มขยับเหมือนพูดคุยกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ย่าบอกว่าไม่ต้องกลัว ย่าจะมาหาเอง พื้นใต้เท้าเริ่มยุบลงทีละน้อย เสียงแตกของไม้ดังขึ้นทั่วห้อง เงาดำจากผนังค่อยๆลากยาวมาที่พวกเขา เหมือนสิ่งนั้นกำลังปีนขึ้นมา แม่คว้าไม้กวาด ฟาดลงไปตรงช่องพื้น เสียงกระแทกดัง ตุบ เหมือนโดนเนื้อจริงๆ เสียงครางต่ำๆดังขึ้น หญิงชราในเงาพ่นลมหายใจยาว กลิ่นเหม็นสาบเก่าผสมกลิ่นดินโชยไปทั่วบ้าน หยุดนะ เสียงแม่ตะโกน อย่ามายุ่งกับลูกฉัน แสงฟ้าแลบจากหน้าต่างฉายวาบ ทุกคนเห็น หน้าของสิ่งนั้นเต็มตา ใบหน้าเหี่ยวย่นคล้ายย่า แต่ตาแดงกำปากฉีกถึงหู รอยยิ้มบิดเบี้ยวไม่ใช่รอยยิ้มของคน ไฟฉายในมือพ่อดับลงอีกครั้ง เสียงหัวเราะแหบพร่าดังทั่วบ้าน อย่าหนีกลับมาหาย่า พ่อพยายามใช้แรงสุดท้ายเตะประตู ไม้แตกเสียงดัง บานประตูเปิดออกทันที แต่ข้างนอกไม่มีแสงเช้า มีเพียงหมอกหนาทึบปกคลุมทั่วบริเวณ พวกเขาวิ่งออกมา แต่ยิ่งวิ่งหมอกก็ยิ่งหนา จนมองไม่เห็นแม้แต่กันและกัน เสียงเด็กหญิงดังขึ้นจากในหมอก แม่หนูอยู่กับย่าแล้ว แม่หยุดหันมองรอบตัว ลูกอยู่ไหน เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก คราวนี้ใกล้มาก ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจข้างหู ไม่ต้องหาแล้วเพราะย่าอยู่ข้างหลัง แม่ตัวแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห้วงในลำคอ เธอค่อยๆหันกลับไปช้าๆ ในหมอกสีเทาขุ่นนั้น เงาของหญิงชราเริ่มปรากฏชัด ผมยาวรุงรังเปียกแนบกับแก้ม ผิวซีดเหมือนกระดาษที่เปื้อนดิน ริมฝีปากแห้งแตกแต่รอยยิ้มกลับกว้างขึ้นเรื่อยๆ ย่าคิดถึง เสียงนั้นเบาแต่เย็นวาบ เหมือนแทรกเข้าไปในทุกเส้นประสาท แม่ก้าวถอยหลังทีละน้อย เท้าเหยียบอะไรบางอย่างนิ่มๆ เธอก้มลงพบตุ๊กตาผ้าของลูกสาว เปื้อนโคลนและเลือดจางๆ หัวใจแม่หล่นวูบ เธอตะโกนเรียกลูกเสียงสั่น ลูกอยู่ไหน ลูกแม่อยู่ไหน เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นอีก ดังมาจากทุกทิศทาง แม่หนูไม่หนาวแล้วย่าอยู่กับหนู แม่หันซ้ายหันขวา หมอกเริ่มหมุนวนเหมือนมีชีวิต รอบตัวเธอเต็มไปด้วยเสียงกระซิบแผ่วๆ ใต้พื้น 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 ภาพบ้านเก่าปรากฏขึ้นกลางหมอก ทั้งหลังเริ่มผุพังแต่ยังคงรูปเดิม ประตูเปิดออกเอง แสงสลัวสีเหลืองลอดออกมาจากในนั้น แม่ก้าวเข้าไป ทุกอย่างเงียบสนิท พื้นไม้กลับมาดูเหมือนเดิม ไม่มีช่องไม่มีร่องรอยขุด บนโต๊ะกลางบ้าน มีถ้วยข้าววางอยู่สองถ้วย และภาพถ่ายของย่ากับเด็กหญิง แต่ในภาพนั้นทั้งคู่มองออกมาพร้อมรอยยิ้มเดียวกัน แม่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ มือเธอสั่นขณะเอื้อมแตะกรอบรูป ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านปิด ปัง ดังสนั่น แสงไฟดับวูบ และในความมืดนั้น ได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งมาจากห้องใน แม่ เสียงนั้นนุ่มนวลแต่แปลกไป แม่หันไป เห็นลูกสาวยืนอยู่ตรงประตู เสื้อผ้าเปื้อนดิน เท้าเปล่า ผมยาวสยายปิดหน้า ลูก แม่พูดไม่ออก น้ำตาคลอเบ้า เด็กหญิงค่อยๆเงยหน้า ตาเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดำสนิทเหมือนบ่อน้ำลึกไม่มีก้น แม่ ย่าบอกว่าตอนนี้ถึงตาแม่แล้ว เงาของหญิงชราในหมอกโผล่ขึ้นด้านหลัง มือเหี่ยวย่นยื่นออกมาช้าๆ วางบนบ่าของแม่เบาๆ ทันใดนั้น พื้นบ้านทั้งแผ่นสั่นสะเทือน เสียงแตกของไม้ดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเริ่มพังทลาย หมอกหนาแผ่กระจายเข้ามากลืนห้องทั้งห้อง เสียงหัวเราะแหลมสูงดังสะท้อนทั่วบ้าน ภาพของย่าและเด็กหญิงในกรอบรูป ค่อยๆลุกไม่ขึ้นเองจากข้างใน แสงไฟในภาพกลายเป็นเปลวแดง ส่องวาบออกมาในความมืด เงาของแม่ถูกดึงหายเข้าไปในพื้น พร้อมเสียงสุดท้ายที่ขาดห่วง อย่าลืมปิดพื้นให้แน่น บ้านทั้งหลังเงียบสนิทหลังเสียงสุดท้ายของแม่ดับหายไป หมอกค่อยๆจางลง เหลือเพียงเสียงไม้ลั่นเบาๆ เหมือนบ้านกำลังหายใจช้าๆ ใต้พื้นบ้าน มีบางสิ่งขยับ เสียงแกรกๆดังอยู่ในความมืด เหมือนเล็บกำลังข่วนไม้ทีละนิด คืนต่อมา คนในหมู่บ้านได้ยินเสียงแปลกจากบ้านหลังนั้น บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องเรียกชื่อใครบางคน บางคนได้ยินเสียงหัวเราะเด็กหญิง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู เช้าวันถัดมา หมอกยังคงปกคลุมบริเวณนั้นหนาแน่น ไม่มีใครเห็นรอยเท้าเข้าออกจากบ้าน ประตูปิดสนิทเหมือนเดิม แต่หน้าต่างเปิดอยู่บานหนึ่ง จากในนั้น มีเสียงเพลงกล่อมเด็กแผ่วเบาออยออกมา ท่วงทำนองโบราณ เหมือนเสียงที่คนแก่เคยร้องให้หลานฟังเมื่อหลายสิบปีก่อน นอนเถิดลูกย่าจะอยู่ใกล้ๆ ชาวบ้านบางคนที่เดินผ่าน มองเห็นเงาผู้หญิงแก่ยืนอยู่หลังผ้าม่าน เธอหันหน้าช้าๆมาทางนอกหน้าต่าง รอยยิ้มแผ่วๆที่ไม่ถึงดวงตา ก่อนม่านจะปิดลงช้าๆเอง หลายวันผ่านไป ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้อีก แม้แต่สัตว์ในละแวกนั้นก็ไม่ยอมเดินผ่าน แต่วันหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งที่เล่นลูกบอล ลูกบอลกลิ้งเข้าไปในรั้วบ้านนั้นพอดี เขาเดินตามไปเงียบๆ เปิดประตูรั้วไม้ที่ส่งเสียงเอียด ลูกบอลกลิ้งเข้าไปหยุดตรงหน้าบ้าน มีใครอยู่ไหมครับ เขาตะโกนเบาๆ ไม่มีเสียงตอบ แต่เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ข้างบน เด็กชายเงยหน้าขึ้น เห็นเด็กหญิงยืนอยู่บนระเบียง ผมยาวปิดหน้า ในมือเธอถือตุ๊กตาผ้าเก่าๆ เปื้อนโคลน เธอค่อยๆก้มหน้ามองลงมา จะมาเล่นด้วยกันไหม เสียงนั้นนุ่มนวลแต่เย็นเยียบ เด็กชายลังเล พี่ชื่ออะไรครับ หญิงน้อยนิ่งไปครู่หนึ่ง จากนั้นเธอยิ้ม รอยยิ้มที่กว้างเกินกว่าปกติ ยากบอกว่าหนูไม่มีชื่อแล้ว ลูกบอลกลิ้งเองกลับมาหาเด็กชาย กลิ้งช้างช้าผ่านพื้นไม้ แต่พอเขาก้มลงเก็บ ก็เห็นมือเหี่ยนโผล่มาจากใต้พื้น คว้าลูกบอลไว้แน่น เด็กชายร้องสุดเสียง วิ่งหนีออกมาจนล้มกลิ้งกลางถนน เมื่อหันกลับไป บ้านทั้งหลังก็หายไปในหมอกหนาอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเห็นบ้านหลังนั้นอีกเลย แต่ในบางคืนที่หมอกลงจัด จะได้ยินเสียงเด็กหญิงหัวเราะ และเสียงหญิงแก่กระซิบแผ่วๆ ใต้พื้นยังมีที่ว่างอีกใครจะอยู่ต่อดีนะ เสียงกระซิบจากหมอกยังคงลอยวนอยู่เหนือพื้นดิน บางคืนลมพัดแรงจนต้นไม้รอบบริเวณนั้นเอ็นโอน ชาวบ้านได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียดเหมือนบ้านที่ไม่มีอยู่จริง แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองตรงไปทางนั้น เวลาผ่านไปหลายเดือน ทางการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ แต่กลับไม่พบแม้แต่ร่องรอยของบ้าน มีเพียงพื้นดินแฉะๆและไม้ผุเก่าชิ้นหนึ่ง ที่มีรอยข่วนยาวลึกคล้ายเล็บคน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อ วิทยา เขาไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ คงเป็นเรื่องเล่าชาวบ้าน เขาว่า แต่ในคืนนั้นเองขณะเก็บตัวอย่างดิน เสียงเด็กผู้หญิงก็ดังขึ้นข้างหู พี่เจอย่าหรือยัง เขาหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ มีเพียงลมหายใจเย็นว่าผ่านหลังคอ และกลิ่นดินเปียกโชยขึ้นมาจากพื้น เขาส่องไฟฉายลงไป เห็นหลุมเล็กๆเหมือนเพิ่งถูกขุด ข้างในมีผ้าขาวมอมแมมชิ้นหนึ่ง ผ้าถูกมัดไว้ราวกับห่อบางสิ่ง วิทยาใช้ไม้ปลายแหลมเขี่ยออกเบาๆ พอผ้าเปิดออก ข้างในคือตุ๊กตาผ้า ใบหน้าเย็บด้วยด้ายสีแดง แต่ตรงดวงตา คือเล็บมือคนเย็บติดไว้แทนลูกตา หัวใจเขาเต้นแรง เหงื่อเย็นซึมเต็มหลัง ทันใดนั้นไฟฉายดับวูบ ในความมืดเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆและเสียงหัวเราะของเด็กหญิง ดังอยู่รอบตัว อย่าขุดเลยเดี๋ยวจะเหมือนเขา เขารีบวิ่งออกมาจากบริเวณนั้น แต่ขณะก้าวเท้าออก เขารู้สึกว่ามีมือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าไว้แน่น เขาล้มลง หัวกระแทกดิน และภาพสุดท้ายที่เห็น คือหน้าเด็กหญิงผมยาวก้มมองลงมา รอยยิ้มของเธอกว้าง กว้างจนถึงแก้ม ในตาของเธอสะท้อนภาพใบหน้าของย่าซ้อนอยู่ข้างใน รุ่งเช้าเพื่อนร่วมงานของวิทยามาตาม แต่ไม่พบตัวเขา เหลือเพียงรองเท้าเปื้อนโคลน กับรอยลากยาวเข้าไปในพื้นดิน ตรงจุดเดียวกับที่บ้านหลังนั้นเคยตั้งอยู่ ไม่นานนัก หมอกเริ่มหนากลับมาอีกครั้ง ในคืนเดือนมืดชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเห็นไฟจากบ้าน แสงสลัวสีเหลืองที่ลอดออกจากหน้าต่าง มีเสียงเพลงกล่อมเด็กดังขึ้นช้าๆนอนเถิดลูกย่าจะอยู่ใกล้ๆเสียงนั้นลากยาวจนแผ่วหายไป และในเงาหมอก เงาของเด็กหญิงยืนอยู่หน้าบ้าน ข้างๆเธอคือหญิงแก่ในเสื้อผ้าขาดรุ่ย มือทั้งสองจับกันแน่น แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ข้างหลังพวกเธอ มีเงาของชายในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ ยืนอยู่เงียบๆไม่ขยับ นอกจากริมฝีปากที่ขยับช้าๆยังไม่หมดยังมีอีกคนใต้พื้นยังว่าง หมอกคืนนั้นหนาแน่นจนมองไม่เห็นแม้แต่ทางเดินในหมู่บ้าน ลมพัดแรงจนเสียงหวีดดังลอดช่องไม้เก่าๆผู้คนพากันปิดหน้าต่างแน่นไม่กล้าแม้แต่จะพูดถึงบ้านหลังนั้นอีก แต่ยิ่งพยายามลืมเสียงเพลงกล่อมเด็กกลับยิ่งดังขึ้นในทุกค่ำคืน คืนหนึ่งเด็กสาววัยรุ่นชื่ออิงเดินผ่านบริเวณนั้น เธอเป็นหลานของย่าคนหนึ่งในหมู่บ้าน และเป็นคนเดียวที่ไม่กลัวเรื่องเล่าพวกนี้ ไม่มีอะไรหรอกก็แค่เรื่องผีหลอกเด็กเธอพูดเสียงเบาพลางยิ้มขณะถือไฟฉายส่องทาง แต่เมื่อเท้าเธอเหยียบถึงพื้นดินที่บ้านเคยตั้งอยู่ ไฟฉายกระพริบสองครั้งก่อนจะดับวูบ อิงบ่นพึมพำพลางเขย่าไฟฉายในมือ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากใต้เท้า เสียงเคาะไม้ช้าหนัก ตึกตึก และตามมาด้วยเสียงกระซิบเบาๆเหมือนมาจากในดิน อิงลงมาสิ เธอชะงัก ใครใครเรียกชื่อฉัน แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมเย็นๆพัดผ่านต้นคอเหมือนมีคนเป่าลมหายใจใส่ เธอเริ่มรู้สึกถึงกลิ่นอับชื้น กลิ่นดินผสมกลิ่นเลือดจางๆลอยขึ้นมา พอเธอส่องไฟฉายอีกครั้ง เห็นร่องรอยคล้ายไม้พื้นเก่าถูกตอกปิดไว้กลางดิน ตรงนั้นมีป้ายเล็กๆทำจากไม้ผุ ตัวอักษรเลือนรางเขียนว่าอย่าเปิด หัวใจอิงเต้นแรง แต่ความอยากรู้มากกว่าความกลัว เธอค่อยๆใช้มือเขี่ยดินออก เล็บขูดไม้จนเสียงแหลมเสียด แล้วจู่ๆไม้นั้นยุบลงไปนิดหนึ่ง เสียงบางอย่างดังขึ้นใต้พื้น เหมือนเสียงเล็บข่วนกลับจากอีกด้าน แกรกแกรก อิงชักมือกลับแต่สายไปแล้ว ปลายนิ้วเธอถูกจับไว้ นิ้วเล็กๆเหี่ยวย่นคว้ามือเธอแน่น ดึงลงช้าๆ ปล่อยนะ เธอกรีดร้อง แต่ยิ่งดิ้นมือก็ยิ่งรัดแน่น แรงมากจนรู้สึกเหมือนกระดูกกำลังหัก ในวินาทีนั้น หมอกรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหว เหมือนมีเงาคนหลายร้อยคนเดินวนอยู่รอบๆ เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นแทรกทุกทิศทาง มาอยู่ด้วยกันสิใต้พื้นไม่หนาวเลย อิงพยายามตะโกน แต่เสียงของเธอกลับสะท้อนกลับมาเหมือนพูดอยู่ในห้องแคบใต้ดิน เธอหันซ้ายขวา ภาพหมอกค่อยๆกลายเป็นบ้านไม้หลังเก่า โต๊ะกลางบ้าน รูปถ่ายหญิงแก่กับเด็กหญิง ทุกอย่างเหมือนคืนวันนั้นไม่มีผิด เพียงแต่มีคนเพิ่มในรูป คนคนนั้นคือวิทยา เจ้าหน้าที่ที่หายตัวไป และข้างหลังเขามีเงาผู้หญิงผมยาวยืนยิ้ม เสียงประตูบ้านดังปิด ปัง ทุกอย่างมืดสนิท ไฟฉายตกกระแทกพื้นดับสนิท มีเพียงเสียงสุดท้ายดังขึ้นใกล้หูอิง เสียงกระซิบของเด็กหญิง ใต้พื้นไม่ต้องกลัว เพราะตอนนี้มีเธออยู่ด้วยแล้ว รุ่งเช้า หมอกจาง พื้นดินกลับเรียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บนดินนั้น มีตุ๊กตาผ้าเก่าๆนอนอยู่ ตรงดวงตาถูกเย็บด้วยเส้นผมของเด็กสาว และป้ายไม้เล็กๆปักข้างๆเขียนว่า อย่าเปิดอีกเลย รุ่งเช้าวันนั้นแสงอาทิตย์อ่อนๆทาบลงบนพื้นดินที่เคยเต็มไปด้วยหมอก ลมเช้าแผ่วเบาพัดกลิ่นดินชื้นจางๆให้หายไปทีละน้อย เสียงนกเริ่มร้องเหมือนหมู่บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่บริเวณที่เคยเป็นบ้านไม้หลังนั้น กลับไม่มีสิ่งปลูกสร้างหลงเหลืออยู่เลย เหลือเพียงร่องรอยวงกลมกลางดิน เหมือนพื้นเคยยุบตัวลงอย่างช้าๆ เจ้าหน้าที่จากในเมืองมาถึงอีกครั้ง พวกเขาขุดตรวจสอบพื้นที่ แต่สิ่งที่พบมีเพียงเศษไม้ผุๆ กับกรอบรูปแตกที่มีภาพหญิงชราและเด็กหญิง ภาพซีดเกือบเลือน แต่รอยยิ้มยังชัดเจน รอยยิ้มที่ดูอบอุ่น และเยือกเย็น ในเวลาเดียวกัน หนึ่งในเจ้าหน้าที่ชื่อ พีระ มองรูปนั้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆ บางทีพวกเขาอาจไม่ได้จากไป เขาหันหลังกลับเดินออกจากพื้นที่ แต่ก่อนขึ้นรถ สายตาเขาเหลือบเห็นบางอย่างใต้ร่มไม้ใหญ่ ตุ๊กตาผ้าเก่าตัวหนึ่ง เปื้อนฝุ่นแต่ยังอยู่ในสภาพดี เขาก้มลงหยิบขึ้นมา แล้วพลิกดูด้านหลัง พบตัวหนังสือจางๆเย็บด้วยด้ายแดงว่า กลับบ้านแล้ว พี่ระยืนเงียบอยู่นาน ก่อนจะวางตุ๊กตานั้นลงตรงเดิม แล้วเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีก แสงแดดส่องลอดใบไม้ลงมาตรงตุ๊กตา เงาของมันทอดยาวบนพื้นดิน ดูคล้ายมือของหญิงแก่ ที่กำลังลูบศีรษะหลานอย่างอ่อนโยน เสียงลมพัดผ่านเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบจากใต้พื้น พักเถิดไม่ต้องหนาวอีกแล้ว แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน หมอกค่อยๆละลายหายไปกับแสงเช้า เหลือเพียงกลิ่นดินใหม่ และเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงอีกเลย ย่าอยู่ใต้พื้นบ้าน กลายเป็นแค่ตำนานกระซิบในหมู่บ้าน แต่ในคืนหมอกหนา บางคนยังคงได้ยินเสียงกล่อมเด็กแผ่วๆ ลอยมาตามสายลม นอนเถิดลูกย่าจะอยู่ใกล้ๆตลอดไป